สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Banana Frick นะครับวันนี้ วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ไปเข้าค่าย คือผมไปโรงเรียนตั้งแต่ตีห้า มีผม เจ ดี การ์ตูน ปื้ม ทีเล็กเอ้ย จี ไอ โอ แซด เอ็กซ์ เอ้ย แฮก โลตัส ข้าวเหนียว มังกร เปเปอร์แต๋ว ออมสิน พวกผมก็ขึ้นรถกัน แต่ผมนั่งล่างก่อน เจ ดี ผม ตู มีชายแปลกหน้าขึ้นมาบนรถ อ่า ที่นี่ประเทศไทยที่นี่ เวลานั่งรถมาประมาณสามชั่วโมงทุกคน พอรถมาถึงเนี่ยก็จอด แล้วก็ให้พวกผมลงครับ เอ้ยเอ้ยอย่าแดกกู และคุณครูเนี่ยก็สั่งให้พวกผมมาจัดแถวครับทุกคน จัดแถวอะแต่เรื่องที่น่าเสียใจที่สุดคือ เขายึดโทรศัพท์ครับ แล้วคุณครูค่ายก็ให้พวกผมเข้าไปรวมตัวกันในห้องโถงใหญ่ ก็มีอาจารย์ลูกเสือนะอธิบายว่าเราต้องทำอะไรบ้าง แล้วเขาก็ให้ไล่พวกผมไปอาบน้ำไปกินขี้ พวกผมก็ได้ห้องพักที่เป็นประตูสีอะไรไม่
เข้ามา ฮี
พวกผมก็ไปอาบน้ำรวมกันมีผมการ์ตูนปื้มปื้มโดนขโมยกางเกงในไอ้การ์ตูนโดนขโมยครีมอาบน้ำจากนั้นเขาก็เรียกให้เราไปกินข้าว และให้ผมสวดบทก่อนกินข้าวตลอดทั้งสามวัน